สวัสดีครับ วันนี้พบกับชัยอิสระบ่าวอุบลนะครับ วันนี้ก็มีโมเดลใหม่นะครับ โปรเจกต์ใหม่มาให้เพื่อนๆ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ตัวนี้คือเป็นชุดมินินะครับ มินิ มินิตัวนี้จะเป็นรางรางกลมครับ รางกลมมะเฟืองนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรามาดูกันนะครับว่า ตัวนี้จะได้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ รางนะครับ รางตัวนี้นะครับ จะเป็นรางกลมมะเฟืองนะครับ ความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะครับ ช่วงชักอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับ ช่วงชัก ห้าสิบ เซน รวมท้ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ของแถมก็จะได้ลูกดอก สาม ลูก ยาง สาม ชุด ยาง แปด มิลตัวนี้ เราใช้ยางแปดมิลให้ สาม ชุด แล้วก็ล็อกออโต้พร้อมสาย ท่อล็อกออโต้พร้อมสาย สามสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้เป็นโปร โปรเดือนสิงหานะครับ โปรเดือนสิงหาตัวนี้ ตัวนี้สามารถเลือก เลือกนี้ได้นะครับ เลือกท้ายได้ครับ ท้ายก็จะมีท้ายทรงกำคอ ทรงคานเหวี่ยง แล้วก็ทรงกำคอทำเป็นสีดำทั้งชุดนะครับ ทั้งตัวนะครับ สามารถเลือกท้ายได้นะครับ ส่วนไกที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นไกไกเซฟนก ไกเซฟนก ไกจะเป็นไกเหล็กนะตัวนี้ จะเป็นไกเหล็กเซฟนก นี่ก็ทำสีกันสนิมให้อย่างดี แล้วก็ปีก ปีกตัวนี้ก็ให้เป็นปีก สามสิบ เซนนะครับ สามสิบ เซนเล็กๆ แล้วก็อาจจะมีจุดตรงนี้ ตัวนี้เอาไว้ใส่ roller นะครับ ตัวนี้ roller ลูกเดียว ทางร้านก็มีขายนะครับ roller ลูกเดียว เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ นี่ครับ roller ลูกเดียวนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ก็จะใส่ตรงนี้เลย ใส่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ตัวนี้ถ่ายมือเดียวอยู่เขาจะใส่อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอ้ ตัวนี้ฟิตไปหน่อยนะครับ นี่ก็จะใส่อยู่ลักษณะอย่างนี้ ส่วนไม้นะครับ ไม้พันท้าย ไม้พันท้ายก็จะเป็นไม้สักนะครับ แบบสองสีอย่างนี้ก็มี สีโล้นๆอย่างนี้ก็มีนะครับ หรือว่าสีเต็มอย่างนี้ก็มี ให้เราเลือกได้นะครับ ตัวนี้คุ้มมากๆนะครับ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุ้มมากๆ เป็นปืนมินินะครับ พกพาติดรถไว้ยิงปลาข้างคลอง ยิงปลาลอย แอบซุ่มตามพุ่มไม้นะครับ เล็กๆกระทัดรัดครับ ยิงปลาไม่ไกลนะครับ ยิงระยะใกล้ๆ ไม่เกิน สิบ เมตรนะครับ ตัวนี้ ส่วนยาเราก็ให้มาสามเส้น แต่ตัวนี้ปีกตัวนี้ใส่ได้สองเส้นนะครับสองเส้นสองเส้นก็พอแล้วครับ ตึงแล้ว ยิงดีนะครับ ผมก็ไปลองมาก็ได้ตัว ไปนั่ง นั่งเล่นข้างคลองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ที่บรรยายใต้ข้อความนะครับ หรือใต้ภาพนะครับ ใต้วิดีโอ ปืนตัวนี้ สวยๆนะครับ เด็กก็ยิงได้นะครับ เด็กก็ยิงได้ ผู้ใหญ่ก็ยิงดี ลูกค้า อีกเจ้าหนึ่งซื้อไปให้ลูกยิง ลูกอยู่ประมาณปสี่ปห้านี่แหละ โห เลิกเรียนมาไปยิงปลาทุกวันได้ปลามา ให้พ่อให้แม่ได้กินทุกวันเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ